<laughs> ท้ามันต้องใหญ่เกินแน่ๆ
อยู่ที่หิ่งห้อยชาเลย์แล้ว ให้ดูให้เห็นช้าง
<laughs>
นี่ กลางครั้งแรก
สวยงาม เดี๋ยวกล้องใช้งานนี้จบพัง
ทาง
พังเปียกฝนพัง
ว่ามันทางใหญ่เดี๋ยวเราไปทางทีหลัง บอกแล้วว่ามันจะล้ม
เอาไม่ต้องตั้งไม่สมอบกหลุด
เหรอ ตาร่วง ทำไมมันร่วงเร็วจังอะ นี่นะ เหนื่อยมาก ไม่ให้อยู่ในเต็นท์เหรอ นี่ไง นี่ตอนนี้เราก็ อยู่กับหมีน้อยของเราหรือว่าหมีการนะครับ
บรรยาย ไม่เอาเสียงบรรยายเขิน
นี่เขาจะทำกับข้าวให้เรากินแม่ครัวหลัก
มันละ
วันนี้จะทำอะไรครับเชฟ
วันนี้จะทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ
เชฟจะทำแกงเขียวหวานไก่ให้กินนะครับ นี่
<laughs> เชฟค่ะไม่เจอ
ข้าวดูข้าวดูข้าว
อ่า
มีดอยู่ในกล่องนี้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเขาเอาให้ อันนี้คือข้าวเรานะ
ค่ะ
ขออภัยนะครับพอดีใช้ มือใหม่นิดนึงใช้ไม้ เรียกอะไรยังเรียกไม่ถูกเลย
<laughs> ไม้กิมบอลค่ะ
นี่ แม่ครัวเราได้อาวุธละ
อันนี้กันเนาะร้อนอ่ะ
ได้สแตนเลสก็ได้
อืม
ต้มข้าวหรือยัง
อืม
ยังไม่ได้จุดเตาเลย
<laughs>
จุดเลยปะ
ได้ตามสบาย
นี่วันนี้เชฟจัดข้าวญี่ปุ่นให้เรานะครับ
ของเราน่าจะสักพักเลยค่ะ
นี่เขาบอกว่าฝีมือหุงข้าวเขานี่เป็นเลิศในปัตตภี
แน่นอน
การ ช่วยเปิด แก๊สทีครับ
เปิดแก๊ส
หมูแรงไปป่ะเนี่ย ปิดกันปิดกันปิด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 
ปิดแล้ว ปิดอันนี้ป่ะ
รอกัน <laughs>
มันมีเขม่าเหรอ
ไม่แน่ใจครับ
ทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
อ่ะ
เขม่าป่ะแฟน
เบาๆ เอาแบบเบาๆเลย เรียบร้อย
เขม่าอ่ะ
จุดติดแล้ว
อ้าว
ดับเดี๋ยวปิดไปก่อน <laughs> 1 2 3เปิด นี่
เป็นเขม่าอ่ะ เขม่าของเก่าอ่ะ
อ๋อ
เพิ่งเคยเห็นอ่ะ
อาจจะมีอะไรค้างท่อต้องฝัดลายนะครับ
เออเดาอ่ะน่าจะฝัดลาย
นี่ก็คือเต็นท์เห็ดน้อยของเราวันนี้ใช้เวลากางไว้ทั้งสิ้น
ประมาณ2 ชั่วโมง รวมทั้งหมด เศร้าจังเลย
นี
เศร้าจังเล่ยค่ะ
กางไว้ทั้งสิ้นเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ
อืม
ฝนมันตกด้วย เด็กน้อย DoD ตอนนี้ยังไม่ค่อยหยุดเลย เดี๋ยวให้ดูสภาพของเต็นท์เราดีกว่า ระหว่างนี้เราว่างเราต้อง ทำตัวเหนือหน่อย เราอุตส่าห์ได้กาง ตั้งนานครับดีนะได้แฟนน่ารักช่วยกาง จึ๊บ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  นี่คุณหมีและแกงเขียวหวานไก่ของเขา ให้เพื่อนๆดู ให้ดูครับว่าตอนนี้ลานเป็นไง นี่ตอนนี้ลานก็ มืดตึ๊บ เพิ่งกี่โมงเองเนี่ย ตอนนี้ก็เพิ่ง กี่โมงแล้วอาการ
ทุ่มหนึ่งไม่ครึ่งเท่าไหร่
รอ หมูนึกว่า 3-4 ทุ่ม ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เห็นตรงแสงไฟสีส้มๆไหม ห้องน้ำใช้ได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลาจะพาไปทัวร์ที่นี่หิ่งห้อยชาเลนะครับ นี่ทาร์ปของเรา เมื่อกี้ก็กว่าจะกางได้ตกไป3 รอบ นี่มี2เตาฮะ เตานั้นเอาไว้โชว์ เตานี้ไว้ทำจริง
แม่มาแฟน
นี่
<chuckles>
<laughs>
อะไรบอกแม่คนถ่ายถ่ายหมด
ทำไม กะทิแข็ง <laughs>
<chuckles>
ถ่ายหมด
สะใจจังเลย
สะใจให้กินกะทิล้วนแฟน
ใช่สะใจมากเลยกะทิที่เป็นหัวกะทิด้วย
ใส่หมดซะด้วย
เสียดาย คอเลสเตอรอลเกิน
<laughs> ตอนนี้แม่ครัวจะใส่ไก่แล้ว ไก่หรือหมูน่ะ
ไก่ค่ะ
โอ้หั่นมาด้วยเหรอ
หั่นมาด้วยค่ะ
ดีนะที่ซื้อหั่นมา
ใช่
มันหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะนะ
ไม่รู้แต่ว่ามันบอกว่าหั่นชิ้น อันนี้อกไก่นะ
ครับ มีกวางด้วย <laughs> กวางปลอมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูกวางจริง
อุ้ย ใส่แล้วนะ
ไปเลย
ใส่แบบสุภาพได้ไหม
แบบไม่สุภาพก็ได้
ใส่แบบสุภาพดีกว่าเพราะว่ามันมีแผ่นกันชื้น
โอเคได้
เหมือนหั่นไม่ขาดนะคะ
หวาน
เราก็ต้องอาศัย
ความร้อน
อาศัย
ไม่เป็นไรเราชอบชิ้นใหญ่อยู่แล้ว
เออ ชิ้นใหญ่ไม่ว่าชิ้นยาวเนี่ยดูดิ <chuckles>
ไม่เป็นไร ใส่ลงไปเลย
อืม
แกงเขียวหวานฝีมือภรรยา
อืม โอ้ย อืม
ใส่ไก่แล้วเราก็ต้องทำกวนกวนกวน
กวนกวน
เดี๋ยวเราจะไปดูข้าวแล้วนะครับ ชึบ นี่
<chuckles>
ดูซิข้าวเราเป็นยังไงบ้าง โอ้นี่ไม่ได้กวนเลยนะ
เออ ปิดไฟไหมคะหรือว่ายังไงดี
หมายถึงปิดไฟอะไรนะ
ปิดไฟไหมหรือว่าต้องเปิดไฟอยู่
ไฟที่ไหน
ปิดแก๊สไหม
อ้าวแฟนว่ามันสุกยังอ่ะ เพราะว่ายังนะมันเปียกๆหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย <laughs> นี่ตอนนี้ไก่ก็ดูไม่ออกละว่าสุกหรือไม่สุก
<laughs>
<laughs>
เกลียดดูไม่ออก
ใช่ปะ ดูไม่ออกแล้วครับทีนี้ก็อยู่กับดวงของพวกเรา
อืม
แล้วแต่แม่ครัวจะประทานมาให้
อืม
ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้ว ตัวอะไรร้องไม่รู้เต็มเลย ไม่รู้อะไรต่อมีอะไรเลยผสมผสานกัน
อืม
ไม่ไง ออกเรือนได้อ่ะฮะ
แฟน แฟนชอบข้นไหม
ก็ชอบข้นข้น
เติมน้ำไหม
เติม <laughs> มันก็ข้นไป
<laughs> โอเคก็ข้นไป
เติมน้ำไปให้มันท่วมไก่อ่ะพอละ
โอเค เติมนะ
ครับ นี่เติมน้ำเติมน้ำ
อ่า นี่ค่ะ
น่ากินมาก
ได้
ต้องชมไว้ก่อนนะ เดี๋ยววันหลังอดกิน <laughs> มีคนจดบันทึกอะไรก็ไม่รู้ มีคนคิดอะไรแปลกๆในใจครับทุกคน
<laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวหาจังหวะช้อนมันออกเนี่ย
ไหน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 
นี่นี่นี่
นี่ เจอแล้ว
อุ้ย
หนักกว่าเดิม
แฟนอ่ะ
หาย เอาช้อนไหม
เอาช้อนแล้วกัน
นี่
เดี๋ยว
โชว์หน่อยโชว์ฝีมือหน่อย
ก็ถึง
แม่ครัวจะโชว์ฝีมือการช้อนแมลง
ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันไม่
ปุ๊บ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 
มัน
เอาละครับ แต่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 
อย่ากดดันดิ เอาช้อนไหม
แต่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 
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
ฮึบ
อุ๊ย
เฮ้ยเกือบแล้วแฟน ไม่ช่วยเลยครับใจนักเลง
แฟนอ่ะ
มีมีดอยู่นะมีดช่วยได้นะ
ก็คือ เดือดก็เดือดไป
ช่างมันละเอาแมลงออกเอ้
เออ
ยสุดยอด
จ้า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 
ทิ้งในถุงดำก็ได้นะ
ได้
ชึบ ใส่ผักยัง
ใช่
เดี๋ยวดูข้าวก่อนครับเดี๋ยวลืมนะแมลงอีกตัวหนึ่งอยู่บนไก่
<laughs>
นี่ขึ้นเม็ด โอเค
มัน
น่าจะกินได้อยู่ครับแบบนี้
เออ เกลียดตอนน่าจะกินได้อยู่กินได้สิ เดี๋ยวใส่ผักแล้วปิดแล้วนะ
ครับครับ
สุดยอดไปเลย
นี่ใส่ผักแล้วโห ดู
หันถูกไหมหันทางนี้ไหม
ตั้งไหนก็ได้ เดี๋ยวเขาจัดมุมให้ ปึ๊บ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 
อ่า
ใส่ผักจริงๆต้องใส่มะเขือ
ไม่ใช่ใส่มะเขือไปก่อนเนาะ
ใช่
แต่เขาชอบทุกอย่างให้มันเละ
ถ้ามัน ได้
อืม
โอเค เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีหนึ่งตอนมันสุกตอนนี้เราก็สุกแล้วเปิดหม้อแล้วเขากินได้ ไหมเหรอต้องสุกหน่อย นี่เปิดหม้อครับ แง
อืม แต่อยากให้สุกหน่อยใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ดูข้าวให้ดูข้าวมันสุกแล้ว ชึบ
น่ากินได้
ตอนนี้ก็เกือบจะ2 ทุ่มแล้วครับ ได้เวลากินข้าวของพวกเราแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเมนูถัดไปเราจะทำไข่เจียว
ทำยากจังเลยค่ะ
ไข่เจียวทำยากๆเดี๋ยวก่อนทำเอง
อืม โอ้ถ่อมตัวถ่อมตัว
ง่ายๆให้แฟนทำไปแกงเขียวหวงแกงเขียวหวานอ่ะ
อืม
นี่แม่ครัวจะตีไข่ด้วย
มีน้ำตาลปี๊บติดด้วยนะ
ไม่เป็นไรหวานๆหน่อยอร่อยดี
เสียงมันไม่เร้าใจเลยอ่ะ
เย้
อันนี้แฟนใส่น้ำมันยังไม่ใส่เนาะ
อย่าง
มันดูเงาเหลือเกิน
ตึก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  เครื่องปั่นความเร็วสูงครับ
อืม
สบายจังเลย อย่าลืมพกเครื่องปั่นมานะ ทุกคน โอเค ไหนก็แฟนตีไข่แล้วก็เป็นหน้าที่ก่อนละ น้ำมันชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว ไข่เจียวฟองฟอด
เฮ้ยน้อยนิดเดียวเอง
นี่เดียวเหรอ
เออเนี่ยน้อยเนี่ยน้อยแล้ว
เดี๋ยวเราเอาตะหลิวจากที่แกงเขียวหวานนี่แหละ
เออประกัน
เอาละ จะได้กินไข่เจียวไหม
อ้าย
นี่ ปึ๊บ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 
หอมอ่ะ
แล้วเจาะนิดนึงให้ไอ้พวกนี้มันลงไปข้างล่างแล้ว
น่ากินจังเลยก่อน
รอ
อืม
ทีนี้มันจะพลิกยังไง
ไม่ต้องพลิก เรา กรอบนอกนุ่มใน
นะ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ติดตูดไหม
ไม่ติดนะ ดูดิ
อืม สารเคลือบยังอยู่เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็หาย
หายแล้วทำไงครับ
ซื้อใหม่
ชอบคำตอบ ไหนลองดิจะพลิกดิ
เฮ้ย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 
ไม่รู้จะพลิกยังไง มันพอดีเกินไป เรียบร้อย
เรียบร้อยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้า
พอได้พอได้
ไม่ธรรมดา
ยังไม่ถึงขั้นไหม้โอ้โห นี่ <laughs>
<laughs>
โอเคค่ะ เหลือกินอย่างเดียวแล้วพวกเราอ่ะ ตักข้าวให้น้องหมีเอาไม่มี เลยแฟน
โอ้ไม่ติดเลยเหรอ
ไม่ติดไม่ไหม้ไม่อะไร
มาขายของเหรอ
ใช่
โอเค
รู้แล้วมันไม่ได้เต็มที่
อันแน่อันแน่จะขายอะไรคะจะขายอะไรคะหนึ่ง
นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่ไม่รู้ให้คิดเอาเองว่าขายอะไร
อันแน่อื
แต่อีกหม้อหนึ่งนี่ติดยับ
ม อื
แต่ไม่พูดว่าเราขายอะไร
ม สงสัยอยู่ที่หม้อนะคะ อ้ายน่ากิน
โอเค
โอเคค่ะบ๊ายบาย
กินแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า ของหิ่งห้อยชาเลและน้องหมีของเรา <laughs> นี่เพิ่งตื่นนะครับวันนี้ตื่นค่อนข้างสาย 6 โมงเกือบ7 โมงเลยไป นี่ไง มีเต็นท์เยอะนะแต่ว่าเมื่อวานนี้ฝนตกหนัก เต็นท์ข้างๆเขาก็เลยไม่นอนในเต็นท์กันนะครับไปนอนใน บ้านแทน แต่ของเรา จะมาลองท้าไง กางกันอยู่ชั่วโมงกว่า แล้วเป็นไงครับน้องหมี เก็บภาพเต็นท์นี่ นี่คน เก็บผ้าเต็นท์นี่มีกวางอยู่หน้าเต็นท์เราด้วย
เอาภาพที่มีกวาง
ชึบ ให้ดูรอบๆเต็นท์ นี่ห้องน้ำก็ไม่ถือว่าไกลมากนะอยู่ตรง เนี้ย ประมาณสัก เกือบ100 เมตรก็ถึงแล้ว ให้ดูรอบๆเต็นท์เราครับชึบ นี่ทาร์ปเมื่อวานนี้ก็กันฝนถือว่าผ่านนะไม่มีน้ำเข้ามาครับ แต่ว่าเราก็เปียกกันอยู่ดีเพราะว่าตอนกางทาร์ปนะ นี่มีชิงช้าให้เล่นด้วย ฟ้าบ มีพี่ๆบางคนเขาก็ข้ามไปตรงนี้กันนะเมื่อคืน กางเต็นท์อีกฝั่งหนึ่ง นี่ นอนสบายมากครับ23 องศาเมื่อคืน <laughs> เก็บภาพใหญ่เลย ตากล้องเราหามุมอยู่ อันนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ในดงสนจะมีต้นสนแล้วก็ เป็นสนามหญ้าให้กางเต็นท์นะมีชิงช้านะ อากาศดีมากประมาณ23โอเคตรงนี้ก็เป็นอีกลานหนึ่งที่น่ามากางอยู่นะวิวค่อนข้างดีเลยมี ภูเขาด้านหน้าโน่น มาพามาดู สัตว์ อ้าว นี่ <laughs> อ๋อมีหน้าตัวที่ขันปลุกเรานี่เอง
ว่าขอเลี้ยงกระต่าย
<laughs>
ก้อนขอเลี้ยงกระต่าย ขอเลี้ยงกระต่าย
เลี้ยงจริงอ่ะ
จริง
<laughs>
โอ้ยน่ารักนะตัวนี้ สวยมากอ่ะ คนเลี้ยงกวาง
อยู่หน้าคนขอเลี้ยงกวาง
คนเลี้ยงกวาง
<laughs> คนขอเลี้ยงกวางยังไม่เข้าใกล้กวางเลย หมีน้อยเอ้ย นี่มีจระเข้ด้วยแต่เป็นจระเข้ปลอม อันนี้ก็เป็นลานที่เรากาง โน่นเต็นท์เราอยู่นู่นเดี๋ยวซูมให้ดูครับปึ๊บ โอ้โหไกลริบๆเลย นี่น้องหมีก็พาเราเดินมาถึงสระว่ายน้ำแล้ว <laughs> เล่นหน่อยไหมเล่นหน่อยไหม <laughs> เกลียดท่า
นะ
ขออนุญาตเกลียดท่าได้ไหมครับ ต้องใส่ชุดว่ายน้ำด้วยกัน ไม่ใส่ชุดว่ายน้ำลงไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลานนะครับ นี่ ตรงนี้ก็สวยนะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงเต็นท์เราแล้ว
เห่อที่เห่อ
ขี้เห่อ <laughs> มาขี้เห่อ หนึ่งคน